ค่ะจากกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จัดโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต1นะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายมาดูบรรยากาศของการทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชากันบ้างค่ะ พุทธศาสนิกชนนะคะพร้อมใจกันเข้าวัดนำเครื่องสังฆทานข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยไทยทานไปถวายแด่พระสงฆ์เนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะ ในช่วงวันเข้าพรรษานะคะมีประชาชนเข้าไปทำบุญที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีพุทธศาสนิกชนชาวไทยจำนวนมากพร้อมใจกันนำเครื่องสังฆทานข้าวสารอาหารแห้งและจตุปัจจัยไทยทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมกับกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาปี 2567 ขณะที่ภายในวัดค่ะก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่รองรับประชาชนที่จะไปเวียนเทียนในค่ำคืนของวันนี้ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนไปร่วมกิจกรรมที่วัดตลอดทั้งวันไม่ต่ำกว่า 3,000 คนค่ะ
ซึ่งทางท่านพระครูสุธีกิตติวรยานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงกล่าวว่าปีนี้วัดหนองแวงพระอารามหลวงได้กำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาตลอดทั้งวันนะครับเริ่มจากการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งไหว้พระฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมขณะเดียวกันวัดยังได้นำเทียนที่ต้มแล้วนะครับมาให้พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญที่วัดได้ร่วมกันหล่อเทียนพรรษาที่จะใช้ถวายพระสงฆ์ในวันเข้าพรรษาก็คือวันพรุ่งนี้ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่โดยการปูผ้าในบริเวณทางเดินรอบพระมหาธาตุแก่นนครเพื่อให้ประชาชนที่จะมาร่วมกิจกรรมเวียนเทียนในช่วงค่ำของวันนี้ครับ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมทำบุญในวันพระใหญ่วันนี้พร้อมทั้งสอดแทรกเรื่องราวและความสำคัญในวันอาสาฬหบูชาเพราะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ขณะที่ข้าวสารอาหารแห้งที่ญาติโยมนำมาถวายนั้นวัดจะมีการจัดแบ่งแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ในเขตชุมชนรอบวัดซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่จะทำขึ้นทุกปีอีกด้วยครับ
ทางด้านพระครูสุธีนะคะกล่าวว่าในปีนี้ทางวัดค่ะได้จัดเตรียมชุดสังฆทานซึ่งเป็นสังฆทานที่ญาติโยมนำมาถวายพระวัดจึงนำมาต่อยอดสายบุญโดยประชาชนที่มาทำบุญภายในวัดสามารถบูชาชุดสังฆทานและบูชาผ้าไตรจีวรตามกำลังศรัทธาที่ทำเช่นนี้เพราะเข้าใจว่าประชาชนบางคนบางกลุ่มไม่มีเงินที่จะซื้อชุดสังฆทานใหม่แต่เมื่อเข้ามาที่วัดก็สามารถบูชาได้ตามศรัทธาสามารถเลือกชุดสังฆทานได้ตามใจชอบถึงจะเป็นการเวียนสังฆทานแต่ทุกคนก็ได้นำไปถวายพระแล้วก็ได้บุญเช่นกันทุกๆคนค่ะ
ประเพณีวัฒนธรรม